ซิงซิงถึงไทย ตำรวจเตรียมตัวนำเข้ากรุงเทพคืนนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับกรณีดาราชาวจีน นายหวังซิงหรือว่าซิงซิง หายตัวไปบริเวณชายแดนไทยพม่า เมื่อวันที่ สาม มกราคม ล่าสุดพลตำรวจเอก ธัชชัย ปิตะนิรบุตร จเรตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าซิงซิง เดินทางถึงไทยแล้วนะคะ หลังจากที่ถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการพิจารณา โดยคณะกรรมการชายแดนท้องถิ่นไทยเมียนมา เพื่อคัดแยกว่าเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์หรือมีส่วนร่วมในขบวนการ สรุปเหตุการณ์ ครอบครัวของซิงซิงแจ้งความที่เซี่ยงไฮ้ เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซิงซิงได้รับการว่าจ้างทำงานแต่ไม่ทราบว่าประเทศปลายทาง เมื่อเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิตอนตีสาม ซิงซิงว่าจ้างรถไปห้างแมคโครแม่สอด ห้าพัน บาท จากนั้นมีรถกระบะรับตัวไปส่งทางช่องทางธรรมชาติ ด้วยค่าใช้จ่ายอีก สองพัน บาท โดยเงินถูกโอนจากฝั่งเพื่อนบ้าน ทางการไทยได้รับการประสานงานและช่วยเหลือจนตัวซิงซิงถูกกลับมาอย่างปลอดภัย ประเด็นการกล่าวอ้างบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy เป็นเพียงการกล่าวอ้างไม่มีความเชื่อมโยงจริง ขณะที่ซิงซิงอยู่ในความดูแลของตำรวจ และถูกนำตัวกลับมากรุงเทพ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ทันทีเพื่อดำเนินการต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ